ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน World Robot Olympiad หรือ WRO ประเภท Robo Mission ประจำปี 2024 ปีนี้มาในธีม Earth Alive โดยประเทศไทยกำหนดจัดการแข่งขันทั้งหมด 2 รอบ นั่นคือ รอบระดับภูมิภาค และระดับชิงแชมป์ประเทศไทย
ซึ่งกำหนดการจัดการแข่งขันในแต่ละภูมิภาคมีดังนี้ ระดับชิงแชมป์ภูมิภาคเหนือ ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม ระดับชิงแชมป์ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร ระดับชิงแชมป์ภูมิภาคใต้ ณ หาดใหญ่ฮอลล์ ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ ระดับชิงแชมป์ภูมิภาคกลาง ณ เซ็นทรัลศรีราชา สนามพิเศษ โรโบสปอร์ต Future Engineer Future Innovators ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ และระดับชิงแชมป์ประเทศไทย ณ เดอะมอลล์โคราช โดยรูปแบบการแข่งขัน WRO ประเภท Robo Mission รอบภูมิภาค มีรายละเอียดดังนี้ กำหนดจัดการแข่งขันในแต่ละภาคทั้งหมด 2 วัน วันแรกเป็นวันซ้อม การซ้อมจะมีทั้งหมด 2 รอบ แบ่งออกเป็นรอบเช้า 1 รอบ และรอบบ่าย 1 รอบ หมายเหตุ ทุกทีมต้องมาประกอบหุ่นยนต์ณวันซ้อม และเมื่อจบวันต้องทิ้งหุ่นยนต์ไว้ณพื้นที่เก็บหุ่นที่ทางผู้จัดการแข่งขันนั้นเตรียมไว้ หากทีมผู้เข้าแข่งขันไม่มาในวันซ้อม จะถือว่าทีมผู้เข้าแข่งขันหมดสิทธิ์ในการแข่งขัน วันที่ 2 วันแข่งขัน โดยแข่งขันด้วยกติกาปกติ ช่วงเช้า ซ้อมรอบที่ 1 และแข่งขันด้วยกติกาปกติรอบที่ 1 ช่วงบ่าย ซ้อมรอบที่ 2 และแข่งขันด้วยกติกาปกติรอบที่ 2 เกณฑ์การจัดอันดับ คือการใช้คะแนนรอบที่ดีที่สุดในวันแข่งขันวันที่ 2 เพื่อหาทีมผู้ชนะเลิศในแต่ละภาค โดยทีมที่มีคะแนนดีที่สุดอันดับที่ 1-3 ของแต่ละภาค จะได้รับสิทธิ์ผ่านเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทย และได้รับใบประกาศนียบัตรแชมป์ภูมิภาค
หมายเหตุ อ้างอิงจากกติกาทั่วไปข้อ 3.8 ณ วันแข่งขัน ช่วงเวลารวมหุ่นยนต์หลังจากหมดเวลาฝึกซ้อมทั้งสองรอบ ทีมผู้เข้าแข่งขันต้องนำหุ่นยนต์พร้อมป้ายชื่อของทีมคนใดคนหนึ่งที่เขียนชื่อโปรแกรมเพื่อใช้ในการแข่งขันรอบนั้นๆ มายังจุดรวมหุ่นยนต์ภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งตัวอย่างการเขียนชื่อโปรแกรมดังรูป เพื่อประโยชน์สูงสุดของทีม โปรดเขียนให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ตัวอักษรพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ หรือวรรคตอนให้ถูกต้อง เพราะคณะกรรมการจะตรวจสอบชื่อโปรแกรมจากใบที่ทีมเขียนมา เทียบกับโปรแกรมจริง หากไม่ตรงกัน กรรมการมีสิทธิ์ disqualify และทีมอย่าลืมนำปากกาหรือดินสอมาในวันแข่งขันเพื่อเขียนชื่อทีมและชื่อโปรแกรมด้วยนะคะ โดยทีมผู้เข้าแข่งขันสามารถเข้าไปที่ www.gammaco.co.th/wro เพื่อศึกษารายละเอียดการแข่งขันเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นกติกาทั่วไป กติกาประจำแต่ละรุ่น Q&A
หากท่านใดสนใจการแข่งขันนี้ และอยากลงทะเบียน สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ www.gammaco.co.th/wro และ Facebook Fanpage WRO Thailand Club
ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันในงานนะ
ขอให้ทุกคนโชคดี และพบกันในงานนะ
gammaco ประเทศไทย จำกัด